เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปปิดทองด้านใน กันนะครับเพื่อนๆ รอบๆวัด พงนกเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขณะนี้ผมกำลังเดินทางอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เพื่อมุ่งหน้าไปยังวัดหนองพงนกหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเจริญราษฎร์บำรุงเป็นวัดที่อันซีนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครปฐมผมเดินทางจากกรุงเทพมาประมาณราว90 กิโลเมตร เป็นอีกวัดหนึ่งที่สามารถเที่ยวได้แบบไปเช้าเย็นกลับที่เพื่อนๆทุกคนถ้ามีโอกาสผ่านมาย่านนี้ผมแนะนำ รายละเอียดของวัดหนองพงนกจะเป็นยังไงนั้น ตามผมมาเลยครับเพื่อนๆ Let's go!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคน มาเที่ยวที่วัดหนองพงนกนะครับผมอยู่ที่ตำบลสระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆวันนี้ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังนี่นะครับวัดหนองพงนก ครับเพื่อนๆเดี๋ยว ผมว่าเราเข้าไป กราบสักการะขอพรองค์หลวงพ่อมงคลนิมิตของทางวัด กันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัด พงนกนะครับเพื่อนๆ เมื่อเดินเข้ามาข้างในวัดแล้วรู้สึกเย็นบอกไม่ถูกเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุมงคลของทางด้านวัดนะครับผม ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสจะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับผมที่จะได้เลือกบูชากัน ดอกกล้วยไม้ครับ เทียน ธูปกับทองนะครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน ไปครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันในพระอุโบสถกันดีกว่า
นะโมตัสสะ สุทินัง วัตเมธนัง อโหตานัง ปรมัตถภานัง ขยามหัง นิสัมพุทธเด ครับทุกคนเราไหว้หลวงพ่อมงคลนิมิตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปปิดทองด้านใน กันนะครับเพื่อนๆ
สุเขเตกายสาธุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะปิดทองพระพุทธรูปตรงข้างหน้าผมนี่ครับ ทั้งหมด4องค์นะครับเพื่อนๆ
วัดหนองพงนก ตั้งอยู่ที่ตำบลสระพัฒนา อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นวัดที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2518 ด้วยความศรัทธาของประชาชน เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในพื้นที่ โดยมีการอัญเชิญหลวงพ่อมงคลนิมิต พระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นศิลาแกะสลักทั้งองค์ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุเก่าแก่กว่า 400 ปี ซึ่งถูกค้นพบที่วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาประดิษฐานที่วัดหนองพงนกแห่งนี้ ด้วยชื่อเสียงหลวงพ่อมงคลนิมิต ในแต่ละวันจะมีประชาชนเดินทางมากราบสักการะเยี่ยมชมวัดไม่ขาดสาย
ไปครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อมงคลนิมิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดิน ทัวร์รอบวัดนะครับผมว่ารอบๆวัด พงนกเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปกันครับ สำหรับคนที่มาทางวัดที่นี่นะครับถ้าปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าอุโบสถนะครับผม
วัดหนองพงนก มีความโดดเด่นมีการออกแบบทางพุทธศิลป์ที่อ่อนช้อยงดงามเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครปฐมอีกวัดหนึ่งก็ว่าได้ เมื่อเรามาถึงด้านหน้าวัดเราจะได้เห็นถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆมากมายเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิ ใครได้เห็นก็ต้องบอกว่าสวยงามกันทุกคน
อันนี้ที่อยู่ด้านข้างนะครับผมเป็น พระอุโบสถนะครับ อันที่เราเข้าไปไหว้เมื่อสักครู่นี้ น่าจะเป็นตัวพระวิหารนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะ มาที่วัดหนองพงนกนี้แล้วมากราบไหว้ องค์หลวงพ่อมงคลนิมิตในตัววิหารนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เดินเข้ามาด้านหลังหรือด้านข้างเพื่อชมความงดงามของตัวพระอุโบสถของทางวัดนะครับเพื่อนๆ
วัดหนองพงนกแห่งนี้มีเนื้อที่ราวขนาดประมาณ 41 ไร่ โดยได้รับการบริจาคที่ดินจากนายเจริญ เลาอรุณ เพื่อใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างวัด
ตัวองค์พระพุทธรูปนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านะครับผมพอมาเราเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมช่างสวยสดงดงามจริงๆครับ พุทธศิลป์พุทธศาสนาของประเทศไทยเรานี่ ครับเพื่อนๆวันนี้เราได้มากราบ ตัวองค์หลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับผมณวัดหนองพงนกนะครับ รู้สึก จากที่อยู่ข้างนอกร้อนๆนะครับผมพอเข้ามาในวัดนะครับเพื่อนๆเย็นขึ้นมาโดยถนัดตาเลยนะครับผม เอาเป็นว่า สำหรับเพื่อนๆทุกคนถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาในเขตอำเภอกำแพงแสนนี่นะครับ เพื่อนๆผมแนะนำ ให้มากราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับผมเพื่อความ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวนะครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แชร์ไปเยอะๆเลยนะครับผม และก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผม ผมจะได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทุกรูปแบบกันอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม